บัดดี้พูดอีกแล้ว
ไม่เห็นได้เลยพี่ได้เป็นกองยอ
เฟรมกับพี่แพรวนั่นไง
ไม่เพราะไม่ดมทุกวันไหม
แบนด้วยเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ขอโทษครับ
พี่เหวย
ไปแล้ว
พูดอีกแล้วเหรอ
พี่เหวยพี่เหวย take ใคร
หาย รู้เลยรู้เลย
แล้วใคร take พี่เหวย
จะไง
เจม6 17 18 19 20
ก็โอนไง
ใคร take พี่อ้น พี่เหวย20 21 21เฟรม
แล้วพี่อ้น take ใครอ่ะ
22เดียว23 23พี่เต๋าใคร take พี่เต๋าคะ
จอยเอง
แล้วใคร
เหรอ
ใช่
แล้ว24อ่ะ
จอย
ใคร take พี่จอยพี่
ให้แต่น้ำอ่ะ
พี่จอย take ใคร
พี่จอย take ใคร
พี่เต๋าเฮ้ยให้นมในตู้เย็นพี่ไม่ยอมกินอ่ะ
ไม่
พี่ take พี่เต๋าอ่ะ
เออ
แล้วพี่เต๋า take พี่เหรอ
พี่อะไรอ่ะ
หลิน
อ๋อ
ใครมีแก่จอย
เป็นตำนานเลย
เฮ้ยปูเต้ปูเต้น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
เหรอทำอะไรบ้างอ่ะ
แต่ปูเต้หายไปแล้วบัดเดอร์บัดเดอร์พี่น่ารักปะ บัดเดอร์พี่น่ารักไหม
อมทุกวันเลย
ทุกอันมีปู่มีตา
ได้ติมด้วยอ่ะ